ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ
โอ้
ฮัลโหลพ่อได้ยินไหม
ได้ยิน
เพิ่งถึงวัดเหรอคะ
ใช่ ว่าอะไรอ่ะ
ก็เขามาทวงยอดหนูเนี่ย
แล้วเธอจะให้พ่อทำไง ฮะ เมื่อกี้ก็ อยู่งานศพก็ยืมเจ้าคณะภาคมาแล้ว
เจ้าภาพเหรอคะ
เจ้าคณะภาคเจ้าภาพเลย ยืมมาแล้วเดี๋ยวโอนให้อะไร เธอจะให้พ่อทำไงครับ มันช่วยกันคิดเนี่ยครับ มันไม่ไหวแล้วมันก็หมดที่ไปไงมันจะเอาอย่างไง เงินติดตัวยังไม่มีอ่ะวันนี้เงินเติมน้ำมันได้มา 3,000 ก็ทุ่มกับชีวิตเธอหมดแล้ว แล้วจะไปหาอะไรคุยดีอีก 3-4 แสนเนี่ยมันประสาทแล้วไม่ใช่พ่อประสาทแต่พ่อก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนแล้ว จะฆ่าเราตายหรือจะทำไงเธอทางเธอจะวุ่นโดดหัววินก้าวแต่ มันไม่มีไง พูดยังไงดีอ่ะ มันไม่มีมันก็ คือไม่มีไม่รู้จะไปเอาใคร คุยกันได้อย่างนี้แหละก็ หาทางออกช่วยคิดดิ หวยก็ไม่ถูกยืมก็จนเงินยืมก็จนหมดที่ยืมแล้ว
อ่าตอนเนี้ยเขาแจ้งไปแจ้งล่วงหน้าไปอ่ะเพราะรอบต่อไปพ่อพอจะหาล่วงหน้าไว้ได้ไหมอ่ะ
ก็เนี่ยคุยเอาไงมันหน้าพ่อก็ไม่มีกัน มีแต่มันหาไม่ครบหรอก แต่น้องแสนพอได้แต่ถ้า10 วันก็ได้ แกเล่นมาทุ่มกับพ่อคนเดียวหาคนอื่นไม่ช่วยเลย มันก็ไม่ไหว นี่ดีพ่อเป็น ผู้ใหญ่ เราไม่ใช่เศรษฐีนะแกนะ เราไม่ใช่เศรษฐีเราพูดต้องพูดเรื่องจริงก่อนชีวิตเราพูดเลย เราไม่มีเงินเก็บ เราก็บินมาแล้วมา
ใช่
ระบบเธอเป็นไงพ่อก็ทำให้เข้าใจแต่ก็หามาให้เขาเนี่ยเต็มที่แล้ว อีกหน่อยนิด หนูแย่เขาทวงหนูพ่อก็พ่อจะไปทวงใครทำยังไม่ได้ ยืมเงินวัดก็ไม่ได้อีก มันเหลืออีกกี่งวดจนเนี่ย
นี่ไงพี่ใบที่หนูส่งไปล่าสุดอะ
เหลือที่นับให้สี่ดิ
ห้า
ฮะ
วันงวดเนี้ยงวดที่สองของเดือน ธันวา
มันจะมีเดือนไหนอีกอะ
นั่นก็ของหกยอดสุดท้ายเนี่ย
ฮะ
ก็หกยอดสุดท้ายก็หกยอดของเดือนธันวาเนี่ยหนูติ๊กไว้ถึงงวดที่สองอ่ะ
ชุดที่สองไอ้ที่แดงๆใช่ไหม
ใช่
แล้วเหลือกี่งวดอ่ะ
สี่
สี่ก็ล้านหนึ่ง ใช่2 ล้าน